ค่ะ FC
ฝันเกี่ยวกับงูบัดเพิ่นโผล่ขึ้นมาแล้วบัดเพิ่นก็เอาหางมาหมดโตเลยได้เที่ยวนี้
อืม
งูใหญ่แห้งอะนะบัดเพิ่นก็เอาหางน่ะเกี่ยวอ้อมยายรวยไว้บัดยายรวยก็โนบว่าไปจังไดมาจังไดเนาะเราบอกว่าเราเป็นปู่
ครับ
เราเป็นปู่อยู่นี่นานแล้วเราสามารถล่องหนได้ก็เลยว่าแม่นหลวงปู่ศิลาบ่จ้ะเราก็บอกว่าบ่ต้องถาม
โอ้
ในเมื่อลูกระลึกถึงผู้ใดกะผู้นั้นละมาระวังสิคือว่าบ่ต้องถาม
ค่ะ
ที่เราออกมาได้ก็ย้อนว่าลูกอันสวดมนต์ยายรวยนี่สวดมนต์เราบอกว่า เรามาฟังสวดมนต์แล้วเลยออกมาได้คือว่าบารมีเฮาสวดมนต์มันก็แผ่ถึงลาวนำจังซี่นะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง ขุมทรัพย์พญานาค แฟนเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้ทราบข่าวว่ายายรวยฝันดีฝันว่า พญานาคปู่ศิลามาเข้าฝันอีกทุกคนนะครับ และให้เลขอีกแล้วนะครับงวดนี้จะเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ครับมาตามยายรวยอีกครั้งหนึ่งมาตามความฝันยายรวยนี่ฝันแม่นนะทุกคนนะครับ คนมีเซนส์นะครับยายรวยนี่เป็นคนฝันแม่นงวดที่แล้วก็ลูกแก้วพญานาคนะครับเต็มๆ59หรือ590ตีเป็น59ก็ได้แล้วถ้าใครจะตัดเล่นก็มีคนถูกอยู่นะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาตามบอกว่า ฝันเห็นพญานาคองค์เก่ามาอีกแล้วนะครับ องค์เก่ามาอีกแล้วเราตามไปดูยายรวยว่าฝันแบบไหนนะครับ ตามไปดูเลยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้
สวัสดี
สวัสดีค่
ยายรวย
าสวัสดี
ะ
แม่รวยหรือยายรวยนะครับ
จ้าจ้าโอ้
เรียกแม่ก็ได้เรียกยายก็ได้นะครับ
จ้าเรียกยายก็ได้เรียกแม่ก็ได้จ้า
ค่ะ
ครับ
จ้า
พอเรียก
มาจังไดไปจังไดกันน้อบะ
โอ้
มาตามความฝันเลยแม่
โอ้เนาะ
งวดที่แล้วฝันคนมาเข้าเต็มๆนะงวดที่แล้วนะฝัน้
โอ ค่ะค่ะ
เห็นหลวงปู่ศิลา
พญานาคเห็นหลวงปู่ศิลามาด้วยใช่ไหม
จ้า
อ่ะเดี๋ยวให้ดูใบเก่าก่อนเนาะ
จ้า
ครับ
นี่ใบเก่างวดที่
โอ้นี่บ่โอ
จ้ะ
แล้ว
้จ้าจ้ามา
มาตามงวดแรกเราก็แตกเลย
นี
ตามงวดเนาะ
บัดนี้
่
จ้ะ
งวดแรกก็เข้าเลย
จ้างวดก่อนนี่ก็มาหายายรวยมาฟ้าวๆเนาะมา
ครับ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ำ
แม่นค่ะ
มามืดปะก็เลยเว้ากันก็บ่โดนปานใดก็บ่ ทันชัดเจนก็ให้คร่าวๆไปเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
จ้า ก็ให้คร่าวๆไป
จ้ะให้เขาอยู่เด้อหาเก่าเนาะค่ะเนาะ
นี่ชี้ดูตัวล่างเลย
จ้า
ตัวล่างนะครับ
เป็นเลขความฝันเนาะ
จ้าเป็นเลขความฝันจ้า
ครับ ครับ
แล้ว
ซึ่งงวดวันที่16ตุลานี้เห็นได้ข่าวว่ายายรวยฝันแล้วใช่ไหมครับ
จ้าฝันล่ะจ้า
อ่า
อืม
เดี๋ยวลองเล่าความฝัน
ยายรวยก็ฝันล่ะ
อ่ะ
ยายรวยก็ฝันล่ะจ้าแต่ว่ามันสิก็เป็นแนวทางเด้อ
จ้ะ
จ้ะ
ค่ะ
ให้ FC หมดสุผู้สุคนให้เป็นแนวทางหั่นล่ะ ยายรวยก็ฝันจังไดก็เว้าสู่ฟังแล้วก็แปลเอาแหน่แล้วก็ยายรวยก็แปลไปนำแหน่ลางเทื่อยายรวยก็แปลบ่ถูก
ค่ะ
ค่ะ
คือยายรวยว่าแปลว่า590แม่นบ่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเด่นตัวใดเนาะก็แปลให้ไปเลยก็แล้วแต่สิไปแยกเอาจังซี้นะจ้ะ
จ้ะ แม่น จ้ะ
บัดยายรวยนี่ก็ฝันอยู่ แต่ยายรวยฝันนั่นยายรวยยังคะนิ่งเลขตัวเก่าอยู่ อันนี้การเดินทางไปหาหลวงปู่ศิลานี่แหม476กิโลน่ะแหม ก็สิว่าจังซั่นนั่นยายรวยน่ะฝันว่ายายรวยได้นึ่งข้าวใส่กระติบในความฝันนั่นว่ายายรวยน่ะสิปลงผ้าหวาน
อ๋อ
ที่บ้านนั่นของยายรวยนะมีการเอาออกพรรษาเข้าพรรษาสิปลงผ้าขาวน่ะแหม
อ๋อค่ะ
บัดยายรวยนั่นฝันว่าสิปลงผ้าขาวผ้าขาวคือออกพรรษาสิออกพรรษาล่ะฝันว่าสิปลงผ้าขาวบัด ยายรวยฝันว่านึ่งข้าวใส่กระติบบัดยายรวยว่าสิเอาข้าวในกระติบนั่นมา ข้าวในกระติบน่ะมาสิไปปลงผ้าหวาน เปิดกระติบออกข้าวยังอ้ายตรวจอยู่เหมือนกับยังใหม่ๆอยู่นั่นน่ะ ยายรวยก็เลยคิดฮอดเลขตัวเก่า
โอ้ครับ
นำ จ้าบัดพอดีบัด ก็เว้าต่อเนาะบัดยายรวยพอตั้งแต่ได้ข้าวแล้วสิไปปลงผ้าหวานหมากสีคำยาสีก็มันเป็นประเพณีที่บ้านยายรวยนะเป็นประเพณีออกพรรษาต้องปลงบัด ยายรวยก็ไปปลงผ้าหวานนั่นแล้วบอกเจ้าที่เจ้าฐานแม่นางธรณีเมื่อสู่อย่างสู่แนวเรียบร้อยแล้วบัด ยายรวยก็กำลังสิอาบน้ำเอิ้นบรรพบุรุษมากินข้าวเนาะ ดินที่แม่ยายรวยนั่งอยู่นั่นมันหลุบบึบลงเหมือนเป็นถ้ำบักใหญ่
อืม
เหมือนเป็นถ้ำบักใหญ่บัดงูตัวบักใหญ่โผล่ขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
โผล่ขึ้นมาจากในถ้ำที่หลุบลงไปน่ะ
โอ
ฝันเกี่ยวกับงูอีก
้
จ้าฝันเกี่ยวกับงูบัดเพิ่นโผล่ขึ้นมาแล้วบัดเพิ่นก็เอาหางมาหมดโตเลยได้เที่ยวนี้
แล้วนะคะ FC
ครับ
อืม
งูใหญ่แห้งอ่ะนะบัดเพิ่นก็เอาหางน่ะเกี่ยวอ้อมยายรวยไว้บัดยายรวยก็โนบว่าไปจังไดมาจังไดเนาะเราบอกว่าเราเป็นปู่
ครับ
เราเป็นปู่อยู่นี่นานแล้วเราสามารถล่องหนได้ก็เลยว่าแม่นหลวงปู่ศิลาบ่จ้ะเราก็บอกว่าบ่ต้องถาม
โอ้
ในเมื่อลูกระลึกถึงผู้ใดกะผู้นั้นละมาระวังสิคือว่าบ่ต้องถาม
อืม ค่ะ
ที่ลาออกมาได้ก็ย้อนว่าลูกอันสวดมนต์ยายรวยนี่สวดมนต์เราบอกว่า เรามาฟังสวดมนต์แล้วเลยออกมาได้คือว่าบารมีเฮาสวดมนต์มันก็แผ่ถึงลาวนำจังซี่นะ
อืม จ้ะ
ครับ
แล้วก็ระลึกถึงลาวนำเราบอกว่า บัดเราก็บอกว่ายายรวยนี่มีกรรมหลายแล้วว่า
อืม
กรรมของยายรวยหลายแฮงแบบว่าเราพยายามให้โชคแล้วมันก็แปลบ่ได้น่ะแหม
จ้ะ
ครับ
เราก็บอกว่าพยายามสวดมนต์ไปเรื่อย
ครับ
อืม
ๆสวดมนต์ที่ยายรวยเคยมักสวดน่ะนะ
ค่ะ
แล้วก็ ส่งให้เจ้ากรรมนายเวรนำจังซี่เราบอกว่า ยายรวยก็บ่ได้ถามโชคใดเราก็บอกว่า เวลาสิปลงผ้าขาวอีกผ้าหวานอีกเราบอกว่าให้ปลงเวลา 9.92 นาที
อ๋อ
9.92 นาที
9.92 นาที
จ้า
อ๋อ
บอกเป็นเวลา
บอก
บอก
มาตรง
บอกเป็น
เป็นเวลา
เวลา
เวลาเพิ่นก็บ่ได้ว่า
มา
9:92 นาทีเพิ่นก็บ่ได้ว่า
อืม
ครับ
เพิ่นว่า 9.92 เพิ่นว่าจังซี่
ครับ
อืม
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าแต่ยายรวยนั่นก็ยังคิดฮอดเลขตัวนี้นำอยู่ เพราะว่าอ้ายเขามันยังหอมอยู่แหม
อืม
476
476นี่
อ๋อ
ยายรวยก็ว่า
476
476
สิเอาขึ้นให้ตามนำนะ
ครับ
อืมค่ะ
บัดมันมานำมันมาเข้ากับเลข90ของยายรวยนำเนาะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นว่า
9
9จุดแม่นอยู่มันเข้า
9.92 เนาะ90 นี่ยายรวยก็ยังคิดฮอดอยู่
9.92
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเอาแก้วให้น่ะแหม
อืม
เพิ่นว่าเอามือมา
ครับ
เพิ่นเอาแก้วมังกรให้น่ะนะ คือว่ามังกรเป็นเก้าแก้วศูนย์นี่ก็ยังอยู่ยายรวยก็ยังคิดฮอดอยู่นั่นนะ
อืม
ครับมัน
เดี๋ยวให้ยายรวยเขียนให้เนาะ
ตัวใหม่
จ้านี่คือตัวใหม่จ้าเลขความฝันยายรวยยายรวยกับแป้กับ
เลขความฝัน นะครับ
FC กับแป้ซอยกันนำ
จ้ะไป
ช่วย
ครับ
จ้า
กันพิมพ์แปลนะ
ช่วยกัน
แม่น
ใครแปลเป็นตัว
ครับทุกคน
จ้า
อื่นก็แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่จ้าลางเทื่อยายรวยกับแป้บ่เข้าก็มี
ครับพิมพ์แปลให้หน่อยเด้อทุกคน ช่วยกันแปลนะ
ครับ
ค่ะ
ซอยกันแป้จ้ายายรวยฝันจังไดก็เว้าสู่ฟัง
ครับทุกคน พิมพ์
ครับ
จ้า
จ้ะ
เป็นการเล่าความฝันให้ฟัง
ช่วยกันพิมพ์
จ้า
ส่วนใครจะชอบตัวไหนก็แล้วแต่
แปลเอานะครับทุกคน
จ้าแม่นจ้า
พิจารณาเนาะ
ใครแปลแม่นๆก็ช่วยแปลกันคอมเมนต์
จ้า
แต่ว่างวดที่แล้วก็นั่นแหละเต็มๆนะทุกคน
แปลได้เลยนะครับทุกคน
จ้าระยะทางเนาะระยะทางเลขตัวเก่าของยายรวยน่ะมัน 400เนาะ76นี่ยายรวยก็สิเอาขึ้นไว้นำแต่มักก็เอาบ่มักก็แล้วแต่เนาะให้นำเนาะบั
ครับ
จ้ะ
ครับ
ดเพิ่นมาบอกว่าคันสิปลงผ้าหวานนี่ให้ปลง
อืม 9 จุด
9 จุด นี่ทุกคน
9.92 ยายรวยก็เลยคิดว่ามันสิเป็น90 92ยายรวยก็เลยสิแปลให้จั่งซี้นำนะ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
9 จุดนะครับทุกคน
แล้วเพิ่นว่า9จุดเนาะจุดก็ต้องเป็น0เนาะ
แม่นค่ะ
จุด
9.92เพิ่นว่า
ครับ
นะใครชอบ
จ้ะ
ก็แล้วแต่
บัดเลขสามตัวยายรวยก็อยากให้นั่น0 9
อืม
ครับ
2เนาะเพราะว่าจุดเนาะเลขสามตัวเราก็แบ่งทางข้างออกนำหั้นนะ
อืม จ้ะ
ครับ
ค่ะ
จุ
นี่จั่งซี้จ้ะ
นี่
ดบางคนอาจจะเป็น 7 ก็ได้จะแล้วแต่คน
งามเลยเนาะ
จุดนั่นเป็น7ก็ได้รึสิ97ก็บ่รู้เนาะตัวนี้จุดยายรวยตัวนี้ยายรวยแปล
จ้ะค่ะ
ครับ
จ้ะค่า
เลข
FC ทั้งหลายเพิ่นแปลก็จะค่อยว่ากันเนาะ
ค่ะ หาลางเทื่อจุดเป็น 7 ก็ได้เดะเนาะใช่
จ้าจุด7 เนี่ยเพราะว่า9จุดเพิ่นว่าเนาะรึสิ97ก็บ่รู้แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาศูนย์
โอ
หรือจะเป็น
บางตัวเนาะ
้
97 972
972ก็บ่รู้นี่ล่ะมันก็มีหลายแบบที่แปล
972 ก็
ก็
เห็น
จ้ะ
ลองแปลดู
บ่ยายรวยว่า พญานาคเป็นเก้าเอาแก้วให้ยายรวยก็เอาเลข0ใส่มันก็เป็น5 9
ครับโอ้ใช่
อืม
มือเป็น5แม่นบ่มันก้อนเก้าน่ะ
ครับ
จ้ะ
บัดเราเอา0ใส่มันก็เลยพรางไปนะ
0 แม่นค่ะ
ตัวนี้บางเทื่อยายรวยก็แปลบ่แม่นคือกัน
ค่ะ
คือว่าคร่าวๆให้ FC จ้ะ
ครับ
ทุกคนแปลเอานะครับ
จ้ะแม่น
ใครแปลต่างก็ลองดูเนาะ
จ้า ค่อยอันคือว่าเว้าความฝันให้ฟังเลาบอกว่า เลาสามารถออกมากินได้แล้ว
อืม
ยายรวยน่ะอุ้มกระติบข้าวนำใดปงพาข้าวนี่ยายรวยก็สิว่ามีส่วนข้าวนำนะ
บ่
ครับ
อืม แม่นอยู่เนาะ
ได้ปง
ติบเข่า
เข้าก็เข้าแม่นค่ะ
พาข้าวนำเนาะเพิ่นให้เพิ่นกินเลาก็บอกว่าเลาสิออกมากิน
กระติบเข่า
จ้ะ
ครับ
เลขเข่าแล้วงานงวดนี้
เลขเข้าแน่นอน
คิดว่าจั่งซั้นยายรวยก็ว่าจั่งซั้น
ค่ะ
เข้า
ครับเลขเข่า
ก็สิมีตัวเข้าแต่เราบ่รู้ว่ามันเป็นตัวใดเพิ่นก็บอกว่าเวลาสิมาปลงพาข้าวให้เลามาออกมากินได้นั่น
ครับ
เวลา9.92
ครับเวลา9.92เอาไม่เอาลงก็ได้
จ้า จ้า
จ้ะ
เวลา 9.92
นี่นะฮะก็
ครับทุกคนนะครับเป็นแนวทางของแม่รวยนะ
จ้าเป็นแนวทางยายรวยก็ได้ฝันจั่งใดก็เล่าสู่ฟังอะจ้ะ
ครับผม
เดี๋ยวจะตามให้ FC ทุกงวดนะครับ
ให้ FC ซอยกัน แปลซอยกัน
เผื่อใครชอบเนาะก็
จ้าเผื่อไผสอบแบบใดรึ9จุดรึสิเป็น97แม่นอยู่ยายรวยก็ลืมไปจุดนี้
ครับ
จุดนี้ก็สิแม่นแน่เนาะว่า9.92เพิ่นว่า
ครับ
แม่นค่ะ ให้ FC ฟังเอาก็ได้เนาะค่ะ
9.92
มักตัวใดก็
จ้าให้ FC อันนี้ฟังแล้วก็แปลเอาที่ยายรวยนั่นคะนึง9จุดนั่นก็คืออยากเอาศูนย์ใส่คือว่า ลูกแก้วเพิ่นเอาให้บ่ทันได้ออก
อืม
590น่ะแหม
อืม
ครับ
เพราะว่ายายรวยนึ่งข้าวล่ะอ้ายข้าวยังหอมห่วยๆอยู่น่ะแหม
ครับ
อืม
คือว่าอ้ายเก่ามันยังยังอยู่บ่ตัวนี้ความคิดของยายรวยผู้ฝันน่ะนะ
ผู้ฝันจ้ะ
ครับ
จ้า ก็เลยว่าเฮ้ออ้ายเก่ายังยังอยู่บ่ก็เลยเอาให้พอได้ว่าติดตามนำแหน่
แล้ว
ค่ะ
ครับ
ลางเทื่อเลขแต่เราฝันขวบงวดก็ได้เนาะ
ฝันเกี่ยวกับปู ครับฝันเกี่ยวกับปูศิลาฝันยังไงนะปูศิลานะฝันเกี่ยวยังไงนะปูศิลาครับ
จ้า อันงวดก่อนแม่นบ่จ้ะรึงวดนี้
งวดนี้ครับ
ก็งวดนี้ล่ะฝันว่างูใหญ่ล่ะจะออกมาก็เพิ่นบอกแล้วว่าคันระลึกถึงผู้ใดก็ผู้นั้นล่ะ
อืม
ก็ถามเลาอยู่ว่าแม่นปู่ศิลาบ่จ้างูใหญ่น่ะแหมเลาว่า
อย่าถามอ๋อ
บ่ต้องถาม จ้ะ
ค่ะ
เพราะว่ารู้แล้วว่าคันมานี่คือไผคือว่าลูกระลึกถึงไผซั้น
ค่ะ
ท่องคาถาไผก็เลยว่าสวดมนต์หมดทุกอาจารย์เนาะยายรวยก็อยากรู้คือกันว่าเพิ่นเป็นไผเพิ่นก็บอกว่าระลึกถึงผู้ใดผู้นั้นล่ะก็มีแต่หลวงปู่ศิลา
ค่ะ
อื
อืม
หลวงปู่ศิลาล่ะ
ม
แม่
จ้ะ
ค่ะ
ระลึกถึงหลวงปู่ศิลาตลอดใช่ไหม
จ้าระลึกถึงเลาเพราะว่าเพิ่นว่าคันท่องคาถาพลิกชีวิตชีวิตเราสิดีขึ้น
ครับ
อ๋อ
ยายรวยก็เริ่มดีขึ้นแล้วเดะ59ยายรวยก็ถูกลอตเตอรี่อยู่
ถูกลอตเตอรี่อีกโอ
อืม
จ้าถูกลอตเตอ้รี่ยายรวยก็ซื้อ59แล้วก็90 59 95 90 09ที่ได้เนาะแล้วก็ซื้อ476คือหางมันน่ะนะ
จ้ะ
ครับ
เอาหางมันน่ะก็ถูก59อยู่จ้ะ
อื
อืม
ครับผม
ม
ก็ถือว่าเริ่มพลิกมาหน่อยๆก็ถือว่าดีอยู่
ครับ เริ่มดีแล้วครับเนี่ย
ค่ะดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ ดีขึ้นหน่อยๆ
มามื้อนี้ก็หน้าตาสดชื่นแจ่มใสอิ่มเอิบไหมจ้ะ
จ้า
อืม
จ้า <laughs>
จะถูกเลขอีกแล้วดูนะครับดู
จ้า
ราศีแม่
ก็ฝันดีอยู่ว่าได้ปลงพาข้าวเนาะก็เลย
รวยนะครับ
ค่ะ
ว่ามีส่วนว่าตัวนี้คือรื้อยายรวยเข้าข้างเจ้าของก็บ่รู้ก็แล้วแต่ FC เพิ่นสิว่าเนาะว่าปลงพาข้าวมันสิมีตัวเข้าอยู่บ่เนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับผม
ตัวนี้ก็เว้าสู่
แม่น
FC ฟังนะจ้ะ
ค่ะ
อ่ะ
ชอบตัวไหนสุดไหมคะเนี่ย
โชว์อีกครั้งหนึ่งครับผมโชว์อีกครั้งหนึ่ง
เอามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จ้า
ท่านใดที่มาที่หลังนะครับ
เผื่อใครชอบก็สามารถตามได้นะครับ
เผื่อไผชอบเนาะ
จ้ะ
ค่ะมีชอบตัวไหนพิเศษไหมคะ
ถ้าใครไม่ชอบก็ รับชมไปเฉยๆก็ได้
จ้ายายรวยก็มัก 90นั่นล่ะ
มา 90 พิเศษ
90
ค่ะจ้า
วง
นี่
วงกลมให้แน่นอนน่ะ
ทุกคนนะครับ
จ้า
มัก มัก 90
เดี๋ยววงกลมให้พิเศษ
วงกลม
จ้า
สักคู่
ให้พิเศษจากคู่หนึ่ง
เออยายรวยน่ะมัก
ชอบส่วนตัว
ค่ะ
90
ชอบ
นะครับ
จ้า
อืม
ส่วนตัว
ชอบ
ชอบส่วน
ครับ
ส่วนตัวยายรวยยายรวยก็ว่าสิซื้อเอาลอตเตอรี่ไว้แล้ว2ใบ
ตัว โอ
90เอาไว้แล้ว
้
90จ้า
แต่ว่าอย่าลืมเด้อเก้ากับหกตัวเดียวกัน
เนาะ
จ้า90 60นี่ก็ลองอันนี้บักห่ามีฝันอีกก็จั่งสิได้เปลี่ยนแปลงใหม่
60 แม่น ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะจ้า
092นี่ก็อย่าลืม062ด้วยเนาะเพราะว่า
จ้าแม่น
ค่ะ
อาจจะกลับหัวได้
ก็ FC ค่ะค่ะ
ใช่
FC บ่ได้มาอีกก็ให้เพิ่นไปเอาเพราะอั่น ยายรวยก็ฝันส่ำนี้ล่ะก็เลยว่า
ค่ะ
9กับ6ก็แฮ่งตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูหลักฐานเก่าอีกสักครั้งหนึ่ง
ให้
จ้า
เพราะว่าอันนี้คือเป็นใบเก่าเลยที่
จ้าใบเก่าเลยที่มา
งวดที่แล้วเนาะ
งวดที่แล้ว
เนาะ
ค่ะ
ออก
จ้า
นะครับ
ที่เขียนงวด
ล่าสุดเลย
ก่อนจบเนาะก่อนจบ
ที่แล้ว
จ้า
ก่อนจบดูใบเก่านี้นะครับทุกคน
590 เต็มๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้ใบเก่านะทุกคนนะครับ
จ้า 590
ค่ะ
590
บัดยายรวยก็ฝันว่าได้นึ่งข้าว
590
ครับ
นึ่งข้าวเปิดกระติบข้าวออกอ้ายข้าวยังอ้ายตวดๆอยู่นั่นแหม
หอมห่วยๆ
โอเค
ใบเก่า
แม่น
จ้า
นะแม่อันนี้
บ่ค่ะ
ยังหอมห่วยๆอยู่ยายรวยว่าอุ๊ย
ใบเก่านะครับทุกคน
นี่ใบเก่านะคะ
ตัวนี้ใบเก่าจ้างวดก่อนจ้า
งวดก่อน 59นะคะ
ใครดูคลิปคงจะโชคดีด้วยกันนะครับ
จ้า
โอเคเนาะ
โอเคสุดท้าย
จ้า
ค่ะ
ยายรวยมีอะไรจะฝาก FC ไหมฝากให้พรนิดนึงฝาก
มีจ้าสาธุยายรวยว่าสิเอาคาถาเรียกโชคลาภให้ล่ะจ้ะ
อะไรจ้ะ โอ้จ้า
ครับ
เออ FC ได้มามื้อนี้ก็สิเอาคาถาเรียกโชคลาภให้
สาธุ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ พุทธังเปิดโชคลาภธัมมังเปิดโชคลาภสังฆังเปิดโชคลาภมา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 โชคลาภบารมีทรัพย์สินเงินทองขอให้มาอยู่แก่ตัวข้าพเจ้านางสำรวยกิจกัญญาพร้อมด้วย FC ทุกคนที่มาวันนี้แอดมินทุกคนที่มาวันนี้จะพร้อมด้วย
แอดมินทุกคนนะครับ
FC เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
แอดมินที่มาวันนี้พร้อมด้วย FC ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเงินทองกันทุกคน สาธุการเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อไผเจ็บไข้ได้ป่วยไข้หายหวัดหายคืนเด้อจ้าสา
สา สา
สาธุสาธุสาธุนะคะ
ธุ สาธุสาธุ
อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์และกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจแอดด้วยนะครับเดี๋ยวแอดจะตามให้ทุกงวดนะว่าที่ไหนก็จะตามให้นะครับโดยเฉพาะยายรวยนะครับ เดี๋ยวแอดจะตามให้ทุกงวดนะครับ ทุกคนนะครับกดติดตามและ แชร์ไปเยอะๆนะครับ เพื่อแบ่งปันกันขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะครับ สาธุสาธุลำลากันไปขอบคุณครับ สวัสดีครับผม